ล่าสุดนะครับสำนักข่าวบลูมเบิร์กเขารายงานครับเขาบอกว่าตอนนี้มีข่าวใหญ่นะครับก็คือธุรกิจร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเกิดการแข่งขันครั้งใหญ่เมื่อบรรดาเหล่าเจ้าสัวนะครับจะหันมาทำธุรกิจ ค้าปลีกกันมากขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยค้าปลีกนะครับคนที่ครองสัดส่วน Market Cap เป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ 7-Eleven นะครับของ CP ครับ โดยการแข่งขันในครั้งนี้นะครับนำมาโดยเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีแห่งไทยเบฟเวอเรจครับ เป็นบุคคลที่ ครองความมั่งคั่งที่สุดในประเทศไทยด้วยมี เงินสินทรัพย์นะครับอยู่ในการครอบครองประมาณกว่า 4 แสนล้านบาทซึ่งก็มีแผนจะบุกร้านขายของชำนะครับ 30,000 แห่งทั่วประเทศแล้วก็เปลี่ยนโฉมร้านให้กลายเป็นร้านโดนใจธุรกิจร้านสะดวกซื้อในเครือของ Berry Yuger หรือ BJC ภายในปี 2570 นะครับภายใต้แผนการนี้ครับ BJC เนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนด้านโลจิสติกส์การตลาดแล้วก็การจัดหาข้อมูลให้กับร้านค้าเพื่อแปลงโฉมนะครับให้ร้านโชห่วยขนาดเล็กกลายเป็นร้านสะดวกซื้อยุคใหม่แลกกับการที่ร้านจะต้อง ซื้อของนะครับลงของจากเครือ BJC แล้วก็ ThaiBev ในปริมาณไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้นะครับ นอกจาก ThaiBev แล้วเนี่ยก็มีการรายงานด้วยว่า เจ้าสัวคีรีนะครับหรือคุณคีรีกาญจนพาสแห่ง BTS เนี่ยก็ จะร่วมมือกันกับกลุ่มจิราธิวัฒน์นะครับเข้ามาลงทุนในธุรกิจนี้ด้วยอย่างไรก็ตามครับการเข้ามาเจาะตลาดในธุรกิจร้านสะดวกซื้อนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าต้องแข่งขันกับ CPALL ซึ่งเป็นผู้นำในการดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven มากกว่า 14,000 แห่งทั่วประเทศนะครับหรือว่าเกือบ 3 ใน 4 ของธุรกิจร้านสะดวกซื้อทั้งประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ 7-Eleven นะครับเป็นผู้ ครองส่วนแบ่งการตลาดส่วนใหญ่อยู่ครับ
เห็นแบบนี้ก็ มันดีแหละที่มันมีการแข่งขันเนาะจะได้ไม่ผูกขาด แต่ว่า ทำไมแกยังจะมาเล่นอยู่ที่ Old Economy นะมาที่ค้าปลีกซึ่งมันกราดเกลื่อนอยู่แล้ว อันนี้ก็มุมหนึ่งก็คือมันใช้เขาเรียกว่าใช้เครือข่ายหรือ networking ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ แต่ผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเห็นการลงทุนแบบเนี้ย กับเจ้าสัวเนี่ยลงทุนในอสังหา ลงทุนในค้าปลีก อยู่แถวๆบริเวณเนี้ยซึ่งมันเป็นน่าจะหนึ่งเหตุผลก็คือมันเป็น area ที่แกถนัดและแกก็เติบโตมาจากแบบนี้จริงๆ